โอ้แย่เลย
แย่ว่ะ
อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับพังดอกแก้ว family นะครับ วันนี้ก็สั่งเหล็กมาแล้วครับผมไว้สร้างบ้านให้น้องดอกแก้วของเรานะครับ นี่เพิ่งเสร็จร้อนๆเลยนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายคลิป
มองมองมานับนี่นะมอง
ต้องนับเลย
จ่ายเงินเรียบร้อยนะครับ
กี่ใบ
แน่น
อ่าคะแนนนะครับผม นี่ ยังมาแค่นี้นะครับ เห็นต่อยังมาอีกเดี๋ยวมาอีกคันหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวมาอีกคันหนึ่ง
เสากลางเรา ก็เริ่มคืบหน้าแล้วนะครับ ซื้อเหล็กตุนเอาไว้แล้วนะครับ ผมดอกแก้ว เหล็กช่วงนี้แพงมากเลยครับผม เหล็กช่วงนี้ก็แพงนะครับ นี่มาส่งแล้วหนึ่งคัน
นี่ยี่สิบหกไป
ยี่สิบหกใบเรื่องคัน เป็นร้อย
นี่อันนี้สี่สิบ
ห้าสิบใบ
ห้าสิบ
สี่สิบก็สองหมื่น
อะไรสี่สิบ
สี่สิบสี่พันนี่
สี่สิบสี่สิบก็สี่พันกว่า
เอาไป
เออ อ่ะ
สี่สิบใบสี่พัน
ห้าสิบใบ
อันนี้
เอออ่าอ่าอ่าสี่สิบใบ
อ่า อ่านี่
อ่าครบหรือเปล่าครับ
สามอันนี้สาม
ครบไหม
อันนี้สามอ้าวเหลือหางมันอ้าว
ครบไหมอาจารย์ครบไหม
เหลือหางมันอีกนับ
หางเท่าไหร่พันหนึ่ง
สองพัน สองพันสองร้อยห้าสิบ
นี่นะสองพันสองร้อยห้าสิบ
สิบใบพันหนึ่ง
อันนึงเหรอ
ครับ
อันนี้เขารวมหมดหรือยังหรือ
สามพันเอ็ดไม่ใช่พี่
สามพันเอ็ด
สามพันเอ็ด
สามหมื่นเอ็ดสามหมื่นเอ็ด
สามหมื่นเอ็ด
เออสามหมื่นเอ็ด
ไม่เนี่ยเนี่ยไอตัวนี้ก็ที่ทำงาน
ตัวนั้นจ่ายแล้วไง
ตัวนั้นจ่ายแล้ว
ไอตัวนั้นจ่ายแล้วพี่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ๋องั้นก็
จ่ายแล้วไม่เกี่ยวจ่ายเกี่ยวแล้ว
อ๋องั้นก็ถูกต้องแล้วโอเคครับเรียบร้อย
อ่าโอเคนะครับผม
ครับผม
นมยังยังไม่โอเคนมแล้วเซ็น
ครับ <laughs> เซ็นเซ็นด้วย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวงานเขาจะมีที่อยู่มาแล้วปวดดีเรา ไม่มอง
ไหนเซ็นตรงไหนพี่
แป๊บนึง เอาเส้นก่อนอะไรเอา
เซ็นว่าอะไร
ผู้รับนี่จ้ะเซ็นชื่อเซ็นชื่อหนุ่มนั่นแหละ
ผู้รับนะครับ
ที่เขียนในนั้นใช่ไหมพี่
ตรงนี้แต่ตรงนี้
ชื่อจริงหรือว่าชื่อในนั้น
ชื่อเล่นก็ได้ชื่อเล่นก็ได้
ชื่ออะไรก็เออให้แต่ปากกามติด
พอแค่ปากกามาติด โอเค
ครับผม
โอเค อะไรสบายแก้วอะไรนะ
ดอกแก้ว family ครับผม
โอ้ดอกแก้วดอกแก้วช่องช่องดอกแก้วแฟมิลี่
อ่าอ่าพังช่องพังดอกแก้ว family นะครับ
ช่องภาษาไทย
ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ภาษาไทยใช่ไหม
อ่าภาษาไทยครับ family นี่จะเป็นภาษาอังกฤษ
ภาษาไทย
เดี๋ยวพี่เขียนพังดอกแก้วก็ขึ้นแล้ว
ทางดอกแก้วขึ้นแล้ว
ครับผม
อ่าเดี๋ยวพี่จะเข้าไปติดตาม
ครับขอบคุณมากครับผม
ครับผม
ครับ
ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ไหนพ่อ
ขอบคุณมากครับผม
ลาพ่อด้วยนะ
ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้
ฝนตกพอดีเลย
<laughs> ยกเสร็จนี่ฝนตกเลยนะวันนี้ ขอต้องขอบคุณอ่าลุงลุงพี่ๆนะวันนี้มา จัดการให้ซื้อเอ็มร้อยโซดาอะไรให้แกไป เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่เด็กน้องดอกแก้วนะครับ อาเกไนหรือออเกไนนี่แหละผมก็ไม่รู้ แต่อันนี้จะเป็นเหล็กดำนะครับ นี่เหล็กดำเพราะว่า เหล็กอาร์เกไนท์หมด หมดเลยหมดสต็อกเลยเราไปโอ้ย เสียดายนะครับถ้าว่าได้สิบ สิบ สิบท่อนนี่ดีเลยโอ้ยมาอะไรเนี่ยอยากเข้ากล้องเลยเนี่ย เจ๊ นี่อันนี้ก็จะเป็นเหล็กดำ เหล็กอาร์แกไนท์นี่ดีนะสนิมไม่ขึ้นครับผมแต่ก็หมดเนาะ ทำไงได้ เราก็ต้องอ่าใช้อันนี้ไปแล้วค่อยทาสีเอานะครับทาสีกันสนิมไป ก็ เดี๋ยว จะแจ้งยอดอีกทีนะครับผมอันนี้ก็ที่มานี่นะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับผม สามหมื่นหนึ่งพันคะแนนเลยนะครับผม ก็ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ใจดีทุกท่านนะครับแล้วก็อ่าแม่ เอฟ ซี ที่ไม่ประสงค์ออกนามนะครับผม ขอบคุณทุกท่านเลยครับที่สนับสนุนนะครับนี่ก็อ่าคะแนนนะครับก็ได้จากผลไม้ที่เราไลฟ์ขายนะครับด้วย แล้วก็มีอ่าผู้ใจบุญ <laughs> โอ้ยผู้ใจบุญนะครับแม่ใจบุญอ่าช่วยน้องดอกแก้วอยากให้น้องได้บ้านก็ ช่วยสมทบคะแนนมาให้ มาแล้วนะครับนี่ทรายเราก็จะใช้จากอ่าที่เหลือนะครับจากคุณแม่ลุงทิวานะครับที่ให้น้องดอกแก้ว นี่เดี๋ยวเอาไปใส่ใส่ตรงหลักน้องอีกแล้วก็อ่ะ จะเอาไว้ทำทำบ้านให้น้องได้อยู่เลย ก็ได้ทรายคุณแม่ไว้ก็ได้จะจะประหยัดงบขึ้นเยอะเลยครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านครับผมเดี๋ยวก็จะมีมาอีกนะครับคลิปมาอีกเยอะเลย จะอัปเดตไปเรื่อยๆครับบ้านช้างอ่าหญ้าตอนนี้ก็ขึ้นสวยแล้วครับเดี๋ยว อ่าลูกควานก็จะทำคลิปอีกทีนะครับจะให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ดูทุกอย่างทุกขั้นตอนเลยนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ลงคลิปสั้นเพียงห้านาทีไปก่อนนะครับให้อ่าแม่แม่ได้รู้ได้เห็นว่าอ่าเราซื้อมาแล้วเราพร้อมที่จะสร้างให้น้องแล้วนะครับผม ต้องซื้อทีละอย่าง
อันน้อยนะไปถ่ายคลิปที่แซงมาแบบนี้
ถ้าว่าเสร็จไปคงได้แบบนี้ครับนี่ ได้แบบนี้เลย นี่สวยๆสูงๆ ได้ประมาณนี้เลยนะครับ